โอ้หคุณพี่คุณพี่เล่นจนถึงเลเวล47คุณพี่อยู่แค่แรงโกผมคนหัวลุกแล้วคุณพี่ผม <c oughs> เห็นเลเวลคุณพี่แล้วคุณพี่อยู่แค่แรงนี่ผมคนหัวลุกเลยมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเล่นเยอะขนาดนั้นแรงแค่นี้กินแรงมากอ่ะกินตุตๆเลยอ่ะ อาจจะพึ่งมาเล่นก็ได้พึ่งมาเล่นเลยเหรอเอาแบบว่าเป็นเป็นฮีโร่เชิร์เตอร์มือใหม่ Miles. อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันก็น่ากลัวอยู่ดีนะทาเป็นเล่นนะโอ้แล้วพี่เขาเป็นมนไอรอนแมนด้วยกูว่าแล้ว I'm just use that word. Guwale! Ah, too bad. I was hoping you'd be on the other side. Oh, what? Does <laughs> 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 the claw man want to be broken? Can't break an adamantium skeleton, bub. Don't need to! All can rip apart piece by piece. <laughs> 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 the battle starts in five, four, <laughs> Securing the mission area. After what Sandra did to me, this fight got a lot more personal. Wait a minute, if you, เดบผมครับ ขอเล่นภาพดินน้ำมันแล้วกันโหเอพแม่งรู้สึกแย่เลยอร์เจ็4 0 7น Ti ไม่สามารถเล่นสองเพได้แล้วคนชอบถามว่าทำไมไม่ซือ ไม่ซื้อจอ3 6 0เฮิร์ตก็ดูดิเกมบางเกมมันยังเล่นไม่ได้เลยคุ้มที่ไหนล่ะเขาอีโก้อะไรของเขาวะ นี่ล่ามแบบเมาส์แบบสมูทอุ้วเอาไปดิโอ้ยอยากจะฮุกอากาศเลยเกินคมคมไหมที่เขาบอกว่าอ๋อท,ที่ที่ที่บาร์ทีธวัตบอกว่า วินเทอร์โซเทอร์เป็นตัวแอคสาวนี่ก็เพราะว่ามันปิดดาเมจเองได้แล้วก็กดอันติฆ่าศัตรูได้ทั้งทีมเลยนะอะไรแคนนอนเนาะแคนนอนเนาะสู้แบบในเนื้อเรื่องตายเลย

เช่ใช <l id> ่ใช่ใช่ใช่เร่ใชิใชาอช่ใช่ใช่ใล้ใช้ใช่ใช o ใช่ใช่ไช่ใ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 เ่ใช่าช่ใช่ใช่่่่ใช่ใช่ใช่สไปเดอร์แมนเพราะว่าสไปเดอร์แมนใช้ไฟ่อนนู้น Gặp tân thái lều, mọi người ơi mì chop nèo hoài, tay nhé mong chị tìm đôi mì chop. Good thing hút ơi, thế thế เออพว่มานี่เสนอหน้าดีนับนี่ฮะโลโลแห่งกัปตันอเมริกาเหรอเอ้ยโลแห่งอเมริกาหรือเปล่ามันเรียกว่าอะไรวะไม่รู้นี่ไม่เคยดูโซนจริงๆนะไอ้พวกเมนสไปเดอร์แมนเนี่ย นี่เอาเต่าเลยว่ะเอามึาาตงตายตายไป๊บโจนตีโจนตีโคตรมั่วเลยคนอุบลเนี่ยหลายรอบแล้วมานี่ครับลูนะ่นา ไปฆ่าหน่อยส,สวยๆนี่เนี่นี่งัดเขาให้นาวฮอคแมส

น้องเขาไม่เข็ดจริงๆนะนเนี่ยเจอพันละบอกเอมว่าโห่ยิงแบบ am i am not anyone's sidekick what i do is best done alone you'll need a top-notch team to win this time Am I mi35 to be due this 35 brother yeah ha 35 brother ในผมถามคนในเกมว่า Am I certified to be d u e l i s t เขาก็พิมพ์มาว่า Damn certified brother เพราะว่ามันเลื่มเกมมันบอกว่าดิพีทมันเปลี่ยนมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนเป็นซัพพอร์ตคนหนึ่งดิขอบคุณน้ำชาด้วยครับสำหรับซับสไครต์รายเดือนของนะครับ เพื่อนบอกอนุมัติอนุมัติไฟปกติเราเล่นได้แล้วเอ้ยอ๋ออ๋อนี่วัดเทเลพอร์ตเหรอก็งงว่าทำไมอยู่่โผล่มาตรงนี้งงอยู่ๆโผล่มาอ๋อเปิดเทเลพอร์ตไม่ได้ดูแล้วก็เอ๊ะทำไมเข้ามาปุ๊บเจอ เจอหน้าศัตรูเลยวะทำไมซับมันแหลมขนาดนนอ๋อซับไม่ได้แหลมเมื่อกี้ด็อกเตอร์สเตนตเราเปิดเทเลฟรฟตมากางกลางพอยเขา <u> แล้วซับมันไม่รู้ตัวทำไมแ <u> ม่เพนเธอร์โดนแบนทุกตาเลยยังไม่พี่ยังไม่ถึงแรงนั้นอันดีพ,พี่เลยไม่รู้ พี่ยังอยู่แรงโกอยู่เลยลูกพี่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ได้สองวันเองเจเย็นดิเดี๋ยวพี่ตามไปนะน้ำชานะจิตใจพี่ยังอยู่กับโอวัตอยู่เลยตอนเนี้ยือ <G ül> พี่อินกับฮาซาสในโอวัตไงแต่ตอนนี้พี่พีโ่โอเคกับฮาซาสตร์แล้วแบบไม่เล่นละ <G ül> ก็เลยมาเล่นมาเ,ลมาเวลละ <G ül> ี่เล่นไซรล็อกได้ไหม <G ül> ได้ครับเล่นได้เล่นได้ได <G ül> มายถึงเล่นเป็นอะเล่นได้อยู่เขาวิ่งหนีแบบเอาเอา,เอาตัวรอดจุดๆเลยอะ <c oughs> มันจบแล้วนะกินฝั่งนู้นยอมแพ้แล้วหรือเปล่าโ <c oughs> อ้ยสามนัด <c oughs> โบโบโบฮั <c oughs> ลโหลไว้ก่อน อุ้ยเขาโกนตีเยอะจังอะถอยถอยถอยเดี๋ยวเรารออันตีเขาหมดแล้วแล้วเราเปิดอันตีอัดหน้าเขาไปเลยนะพี่ใจเย็นใจเย็นแล้วค่อยคุยกัน Ó kên đó là tại ta Ok <laughs> <Họ kín. cười> <laughs> xem bro ไอ้โดนล้วงมีใครหิวเพื่อนเขาพิมพ์มาเกนในแชทเห็นแล้วอย่างฮาเพื่อนชอบเพื่อนชอบอาเกนโอ้โหคุณจะเข้าเทเลพอร์ตแม่งปิดตอนหน้าตาตาเลยเศร้าชิบหาย ซึ่งเหมือนคนถูกทิ้งอยู่ข้างหลังนึงดึงมานี้ยไอ้เง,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 งี้ยอีไปทีนึงมีอาเกนอีกแล้วะ นี่อนนโอ้ยไม่ได้อ่ะโหเกือบอาเกนอีกรอบนึงแล้วกดชิปไม่โดนโลนดนูน่ามั้ยยี่เพื่อนชอบใจเพื่อนชอบใจมีคนทำให้ชนะไงมันก็ชอบใจอยู่แล้วล่ะ ว้ายโดนตีตายเลยชาติน <rix> <c oughs> ี้จะจบไหมเนี่ยจะห้าสิบอีลิมแล้วน้องให้มันจบให้มันจบที่ตานี้เถอะมันจะห้าสิบอีลิมแล้วไอ้ดู เอา้ารีบโกนตีเกินไปเพื่อนยังไม่พร้อมตายแล้วตอนนี้จะแพ้จริงไหมเนี่ยดูไม่น่าแพ้เลยนะเหมือนดาเมจมันไม่พอป่ะดาเมจแต่มันจริงๆมันแพ้เพราะโดนวนอัติน,นะตอนนี้ไม่ได้แพ้เพราะว่าสู้ไม่ได้ เราต้องเล่นด้วยกัน้ยห้าวจริงเลยไอ้บ้านเนี่ยไฟสุดท้ายแล้วแต่ว่าอันติเขาดีกว่าดิต้องเล่นแบบค่อยๆเล่นแล้วกันอ หายแล้วหนึ่งมีคนมาโยนเกมครับอยากจะชนะเกินไปไปแล้วหนีไปแล้วชนะเฉยนี่ไงอาเกนเนี่ย ในที่สุดแม่ง i n น l l y เนื่อจัดเอ็มบีพีไปห้าสิบอีลิมโอ้ทำนาบีไปสามหมื่นโอ้ชิต โอ้อดูดูสแตตต์นี่มันโคตรเวอร์เลยเวอร์กลืนเบอร์ชิบหาย